จักรพรรดิหย่งเล่อมีผลงานที่ยิ่งใหญ่มากนะไปที่ปักกิ่งเนี่ยสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ยืนยงมาจนถึงปัจจุบันเป็นผลงานจากวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของจูตี้ทั้งสิ้น 1. การย้ายเมืองหลวงจากนานกิงขึ้นมาที่ปักกิ่งจูตี้หรือว่าหย่งเล่อเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่ปักกิ่งเนี่ยนานหลายปีพอกลายมาเป็นฮ่องเต้เนี่ยก็สั่งย้ายเมืองหลวงขึ้นมาที่ปักกิ่งเพื่อที่จะเป็นชัยภูมิสำคัญในการที่จะบริหารแผ่นดินแล้วก็ต่อต้านคนที่มาบุกรุกทางด้านเหนือของประเทศหยงเล่อนั้นสร้างพระราชวังต้องห้ามด้วยการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นอิฐเป็นหินแล้วก็ช่างฝีมือต่างๆเนี่ยมารวบรวมกันนะใช้เวลาอยู่หลายสิบปีคู่ขนานไปกับการสร้างปักกิ่งขึ้นมาอาคารหลายอาคารที่อยู่ในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยไม้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปัจจุบันนั้นถึงแม้ว่าอาจจะมีการบูรณะไปบ้างแต่ทุกวันนี้พระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งคือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนไปเยือนมากที่สุดในประเทศจีนสิ่งก่อสร้างที่2หอเทียนฐานเป็นหอสักการะฟ้าดินปัจจุบันก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของปักกิ่งและหยงเล่อก็ได้สร้างสุสานของราชวงศ์หมิงขึ้นมาเป็นสุสานที่ออกแบบใช้ศิลปะใช้ภูมิปัญญาของชาวจีนเนี่ยครบถ้วนจนกระทั่งสุสานแห่งนี้ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโกถนนที่อยู่ใจกลางปักกิ่งเรียกกันว่า Beijing Axis เนี่ยนะฮะเป็นถนนที่มีความยาวประมาณสัก 7-8 กิโลสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนสมบูรณ์ในสมัยราชวงศ์หมิงปัจจุบันเป็นมรดกโลกอันดับล่าสุดของประเทศจีนสิ่งก่อสร้างโบราณอยู่บนถนนเส้นเดียวกันเนี่ยนะฮะมากมายไม่ว่าจะเป็นพระราชวังต้องห้ามหอเทียนฐานเทียนอันเหมินหอกรองหอระฆังจะอยู่บนถนนเส้นเดียวนี้หมดเลยนี่คือความยิ่งใหญ่ของหยงเล่อที่สร้างปักกิ่งขึ้นมาเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบันไปที่ปักกิ่งเราจะเห็นเงาของหยงเล่อเนี่ยทาบทับอยู่แทบทุกแห่งหนผังเมืองของปักกิ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ยังคงอิงกับผังเมืองที่หยงเล่อนั้นกำหนดขึ้นเมื่อ600 ปีที่แล้ว